เช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมปู่ ยี่สิบห้าเช้าวันศุกร์ยี่สิบห้า กรกฎาคม ห้าแปดเอ้ยหกแปดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองหนองคายนะคะริมโขงเมืองหนองคายจะพามาดูสถานการณ์น้ำเมืองหนองคายตอนนี้ เอ่อ เอ่อร้านรวงประชาชนก็พากันเตรียมกระสอบทรายไว้เต็มเลยค่ะดูน้ำค่ะเป็นไงคะ อู้น้ำเยอะจริงๆนะปู่เนาะ อู้ไม่เคยมาดูน้ำเยอะอย่างนี้เลยค่ะดูค่ะ ดูปู่ดู ขึ้นมาถึงบันไดนี้แล้วนี่ นี่โอ้โหปู่เคยเห็นน้ำ น้ำโขงเยอะอย่างนี้ไหมคะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะดูดูดูค่ะดู นี่ถึงยอดไม้เลย ดูปู่ ดูจะให้ดูตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้อะไรมามั่งก็เต็มเลย ดูค่ะดู ดูเนี่ยบันไดเห็นบันไดที่ขึ้นมาสูงๆแล้วนี่ นี่จะปริมแล้ว อีกเม็ดหนึ่งได้ไหมปู่ นี่ค่ะ นี่ น้ำโขงไหลเชี่ยวมาก ตรงนู้นเป็น นี่ค่ะ เป็นพระธาตุกลางน้ำค่ะไม่เห็นแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> พระธาตุกลางน้ำ น้ำเต็มเยอะเลยค่ะ น้ำไหลมาเต็มทางนู้นจะเป็นสะพานค่ะดู สะพานข้ามแม่น้ำโขงเห็นไหมคะ สะพาน น้ำเยอะไหมปู่ เยอะมาก นี่ค่ะ แม่น้ำโขง เดี๋ยวคนจะไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่วันที่วันที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ นู้นมองเห็นไหมคะพระธาตุ นี่ค่ะ ดูน้ำค่ะ น้ำเยอะมาก แล้วก็น้ำไหลเชี่ยวด้วย ไหมคะดู ดูนี่คือแม่น้ำโขงนะคะนี่ นู้นฝั่ง ฝั่งลาวค่ะ ฝั่งลาว ฝั่งลาวฝั่งลาว ฝั่งลาวฝั่งลาว เต็มเลยค่ะ อีกเม็ดหนึ่ง จะถึงแบบ ถึงถึงไอ้ถึงพื้นเขื่อน ค่ะ อีกเม็ดหนึ่ง อืม